สวัสดีครับผม ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ตลาดเขาสวนกวางนะครับผม มาแก้ตัวใหม่ คลิปที่แล้วเรา มาเดินตลาดเขาสวนกวางกับน้องภูติ มาซื้อปลาท่องโก เราไม่ได้ซื้อนะครับ วันนี้เราตื่นเช้าหน่อย ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:21 นะครับผม วันนี้เราตื่นเช้าเลย บรรยากาศก็จะโล่งๆเล้งๆหน่อย มีแต่หมา มากับหมาน้อย2คนวันนี้แม่ฝ้ายไม่ได้มา ไป วันนี้เราไม่ได้จะมาซื้อปลาท่องโกอย่างเดียวนะ วันนี้เราจะมาส่งปลาท่องโกด้วย ตามที่พี่เจ้าของร้านเขาบอกไว้นะครับ มาหางานทำหน่อย ว่างงานจัด โอ้ อันนี้ก็เห่าจังเลยใช่ไหม เออ มันเห่ารองเท้าหนูเปล่าวะ ดูรองเท้าหนูสิ รองเท้าหนูวิบวับขนาดนี้ หมาเห่ากันแล้วลูก เฮ้ยเรามาทันร้านเต้าหู้ด้วยลูก ร้านเต้าหู้ยังไม่เปิดเอ้ยไม่ใช่ ร้านเต้าหู้ยังไม่ได้ปิด ตอนนี้อุณหภูมิ 21 องศา อาจจะไม่หนาวเท่าเมื่อวาน แต่ก็ยังหนาวอยู่ จุ่ม มันส่งมาตั้งโกมาแล้ว
อ๋อมาส่งอีหลีตันนี่ไหม คุณนาย สวัสดีครับ
พี่จ้ายัง
เอ้ย
พี่จ้า
สวัสดีปันนายกจะน้องเนาะชื่ออะไรเนาะ
ซื้อพูด
ใส่น้องพูดอยู่ใส่
คือปวงเลยเนาะ
อยู่ ให้อุ้มคือเก่า
อย่างปู
บ่ย่านไผเลย
ว่าอยากคือปวงเนาะ
ก็สิคือกันล่ะ
ลูกพ่อคักๆเนาะ
ฮัลโหล How are you นั่นว่าฝรั่งรู้เรื่องเลยแนมหน้าปั๊บเลย
ป้าลองถามมีไฟแม่มาให้อ้ายนะ
ใส่ส่งมังกัวจะไปส่งให้มา
เอาที่ไปส่งติ
เออ
ส่งปลาต้องโกให้ลงหน่อยนะครับ
แม่นบอกมานำ
บ่ตื่น
เยี่ยม
เจออากาศหนาว
เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่งปลาท่องโกกันร้านอีหยังเนี่ยร้านปลาท่องโกปีกส่ง สั่งจองได้ล่วงหน้าติร้านเติมเต็มติ
เติมเต็ม ใช่
นี่บ่เจ้าของร้านเนี่ย
อันนี้เป็นลูกน้อง
อ๋อ
ขี้ข้าเหมือนกันส่งบางโกให้ลงหน่อยนะครับเย่
รถจะไหนคือเหลี่ยมงามเถอะ
เกือบเลย ถือไว้ได้ลูกเด้ออย่าเหี่ยเด้อ เราก็มาหารถหมายเลขทะเบียน 5587 นี่ดี5587เจอแล้ว นี่ส่งมาตั้งโกแล้ว5587ไป เก่งมาก ไปบึ้นๆต่อ ฮะอ๋อมันกลัวล้น เดี๋ยวไปเอาใหม่ลูก
อ่ะส่งถูกหรือเปล่า
มาแล้ว
โอเคสักครู่นะครับ
ขาแรงเบิดแล้ว
โอ้ขาแรงเหมือน บอลกินกาแฟไปฮะ
เอาคือสิกินไว้เถอะวะ
ฮะ บอยัง
นั่นเด้นั่นเด้เดี๋ยวส่งเอาลงไป
อ้าวอ้ามลูก
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปากเป็นบ่บอล
เก่งเหรอ ท่านไหนบอกเป็นอยู่ ฟังกูไหม อ่ะ ครับมันร้อนเหรออ่ะปลาอ้ามมา อ่ะอ๋อ อืม
เอาไปส่งนะตั๊กดิให้เดินไป
อ่ะ อ่ะไม่เอา อืม
รถคันนี้นะ หวังล่ำยืน หวังล่ำมิโลบาข้างหลัง
อ่ะ
โอเค ไปต่อน้ำโพติ
ไป
นี่แหละเอาห้อย
เอา หอยไว้
อ่ะถื
เอาพุติห้อยไว้
อก่อนลูกเอาห้อยไว้ตรงนี้
หอยลึกๆนะ
บาย
ไป จับไว้ บุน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  อีตื่ม ขอส่งของหน่อยครับ นี่ โอ้ยกัน ป้า โอ้รถมาแล้วรถมาแล้ว น้องพุตินั่งสามล้อไหม
อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอครับ ตั้งแต่ต้นมาบอกน้ำเนี่ยเหรอวะ
<laughs>
อ้อแอะอ้อแอะนี่ใกล้เว้ย เอาบัตร
ได้
กาแฟกาแฟส่งให้
ขอบคุณครับ
นั่งเลย
จุ่ม
ปานโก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 น
ตายลูกกู
ไป
<laughs>
มานี่ไหม
ชอบหล่อนะ
ถามเลย
ไม่ให้วะ
ว่าให้
เยี่ยม
เบิดระบบออเดอร์ไม่ทำนี่บ่
นี่เขาก็ท่านมาก
โอ้
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนวันอาทิตย์มันเลยเงียบ
ครับ
ส่งต่อลูกส่งต่อแล้ว พ่อมันดีดแล้วกาแฟ
ความเนียบ
ไปรับออเดอร์เฮ้าเขียนไว้เขียนปกติเขียนไว้หน่อย
อย่างยืนห่างยังไงนี่ตังสิ
เหมือนตรงมินิฮาร์ทถูกจับวะ
โอเค
หอยไว้หอยไว้
อ๋อ
ไป คันต่อไป ว้าว ว้าว มันโกมาส่งแล้วครับ อ้าวลงทำไมอ่ะ ฮะ เอาลงไปไหนลูก มาไหนขึ้นรถนะบึ้นๆมา อ่ะขึ้นรถ เร็วพาไปซิ่งเร็วอ่ะขึ้นรถ ปึ๊บ บืนบืนบืนติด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  บูเอาหามึง โอ้โหเขายากเว้ย
ต่อเลยลูกต่อเลย
ไป
ไปเร็วส่งของให้ลุงหน่อยแล้ว
นักเต้าหู้
เดี๋ยวไม่โดน เบอร์12
รถเบอร์12เลข12
งั้น1 2ยายฝากนะเบอร์12คันเดียวกัน
ไป
ห้ามหยิบแก้มนะ
<laughs> เดี๋ยวลูกรอก่อนรอของก่อนลูก
ครับ
ครับผมขอบคุณครับไป หาก่อนหารถเบอร์12ก่อน นี่ดิ ถึงรถเบอร์12แล้ว บุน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 ถอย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 
นั่นขับรถไปด้วยเถอะลูก
เดี๋ยวไปมีไป
ได้แล้วไปส่งให้เราแน่เนี่ยอ่ะรถขั้น โอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเขียงหมูเยซูกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเขียงหมูเยซู
เออเล่าอ่ะ ภูติ
<laughs> จ้า
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ครับผม
มาทำอะไรคะ
กลับมายามบ้านนี่แหละครับ
อ๋อบ้านอยู่นี่วะจ้ะ
แม่นครับ
ภูติครับทำไมตื่นเช้าจังเลยไม่นอน
<laughs> คนบ่ได้นอน
ภูติครับ
<laughs> ปกตินุ่นยิ้มหวานก่อน
ภูติครับผม
ยิ้มหวานก่อน ไหนหมามา มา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  <laughs> เฮ้ยไปแล้วหมาไปแล้ว เออ
โอ้ยแม่งเป็นนักหมาบ่
<laughs> เฮ้
โอ้หัวหล่นเลย
เฮ้ ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
มันขึ้นลงดูมันก็บ่
โอ้ย
อยากงาน
มันอยากย่างก็บ่มันย่างไง
เล่นน้ำหมา
ลูกหมา
ขี่รถไล่หมามันเนี่ย
หมูหมาก็เอาไปยายทองไปยายทองไปลูกไป
ป่ะป่ะป่ะ ปางกูเนี่ย
มันกูไปส่งดิ
ไปกินให้แม่มันนี่แหล้ว
ซื้อ เตะซะบ่เหรอมันสั่งแต่น้อยย่ามันให้นี่นะ
มันเบาคนแล้วเจ้าหมาตัวนี้
ไปเลยไปเลยไปเลยกลับบ้านขอบคุณคร
อ้าว ให้แม่นะ
พ่อหมา
ับ
ทุจ้าก่อนทุจ้ายัง
อาค่าส่งของนะครับ
มันอยากจะแมนบ่ได้กิน
ไปนี้ไกลๆ
<laughs> ขอบคุณครับเอาน้ำเต้าหู้ครับ หวานน้อย3 ถุงครับ เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:13แล้วนะครับ ได้น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกมากินด้วย นะครับ ไปกลับไปหาแม่ฝ้ายดีกว่า แม่ฝ้ายจะตื่นไหมนอนสลบสลายยาวเลย น้องพุตินอนตอนหัวค่ำเมื่อวานนี้ แล้วนางก็ตื่นตอนเที่ยงคืนแล้วนางก็เล่นยาวมาถึงตอนนี้ยังไม่นอนเลยเนี่ย แบตยังเต็มอยู่เลยนะหัวเราะเฮฮะอยู่เลย ถึงรีสอร์ทแล้ว ตลาดเช้าวันนี้ก็รู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยเยอะนะเห็นพี่เขาบอกว่ามันเป็นวันอาทิตย์คนก็เลยไม่เยอะสักเท่าไหร่ เป็นการตื่นเช้าและนอนน้อยสุดในรอบ1 ปีที่ผ่านมา บื้นบื้น ก็ถึงห้องพักแล้วนะครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะมีคลิปอะไรใหม่ๆก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับ